เมื่อนานมามีความฝันที่ผู้คนจะมีชีวิตที่สงบและสุขภาพดีพอที่มีความสุขแล้ว ก็จะไม่มีปัญหาในการเจริญรุ่งเรือง จะไม่มีความเครียด จะไม่มีความเจ็บปวด และจะไม่มีความทุกข์ที่ต้องการขอบคุณ จะไม่มีความทุกข์ที่ต้องการขอบคุณ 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 จะไม่ นามีความทุกข์ที่ต้องการขอบคุณ จะไม่มีความทุกข์ที่ต้องการขอบคุณ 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 จะไม่มีคอว หามทุกข์ที่ต้องการขอบคุณ จะไม่มีความทุกข์ที่ต้องการขอบคุณ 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 จะไม่มีความทุกข์ ขอที่ต้องการขอบคุณจะไม่มีความทุกข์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 ที่ ต้องการขอบคุณจะไม่มีความทุกข์ที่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 ต้องการ